ท่านอาจารย์ท่านมาแทงให้ค่ะ
ดีแล้วค่ะดีแล้วเนาะ
ค่ะ แล้วหลังจากที่ท่านอาจารย์มาแทงให้ข้าพเจ้าก็ไปนั่งสมาธิต่อเลยค่ะ
น้อมนำไปปฏิบัติ อ๋อ
ค่ะเมื่อกลางวันค่ะ
ดีมากเลย ดูรูปฟาดแล้วไปนั่งเลยท่านก็จะเห็นแล้วเป็นยังไงเอ่ยเห็นผลยังไงคะ
ข้าพเจ้าก็จะไม่ไปสนใจไม่ตั้งความหวัง จะดับผัสสะอย่างเดียว เจริญองค์มรรคในสี่องค์ธรรมอย่างเดียวให้ เต็มรอบแห่งการเจริญ มีอะไรเข้ามาก็ไม่สนใจ ก็จะมีผ่านสุขผ่านทุกข์ผ่านอทุกขมสุข แล้วก็ไปอยู่อุเบกขานั่นเลยค่ะ มีความรู้สึก เหมือนลมดับอะ มีความรู้สึกว่าเขาไปที่ที่ สงบมากเลยค่ะท่านอาจารย์ เข้าฌานเลยค่ะ
เข้าฌานเลยฌานใดเอ่ย
ปฐมฌานแน่นอน
เอาดูสิ
ปฐมฌานแน่นอนค่ะ
เก่งมาก ใช้เวลานานไหมคะหลังจาก อยู่บนอาสนะแล้วเนาะรับธรรมแล้วเราก็ไปนั่งสมาธิเลย ที่ท่านเจอองค์ปฐมฌานเนี่ยค่ะ ใช้เวลาต่อสู้มาบนอาสนะใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ1 ชั่วโมงเหมือนเดิม
1 ชั่วโมงเหมือนเดิมค่ะ
1 ชั่วโมงแต่เมื่อกี้ท่านบอกว่าตรง40 นาที40 นาทีจะมีความรู้สึกว่าเหมือนลมจะหายใช่ไหมคะกายจะเบาจิตจะเบาแล้วลมท่านก็จะหายถูกไหม
ใช่ค่ะ
ก่อนที่ลมจะหายตรงเนี้ยก่อนที่ลมจะหายตรงเนี้ย ท่านย้อนกลับมาก่อนที่ลมท่านจะหาย ท่านมีความสุขจากวิเวกแล้วถูกไหม
มีแล้วค่ะ
ท่านไล่มาตั้งแต่ปฐมฌานแล้วถูกไหมก่อนที่ลมองค์นี้ท่านจะหาย
โอ้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เขามาตั้งนานแล้ว
คือจะต้องก่อน40 นาทีถูกไหม
ใช่
หลังจากที่ท่านเจอท่านอาจารย์ผู้นำจิตนะคะให้องค์ธรรมแล้วแทงเข้าไปแล้ว
แทง ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะ เข้าใจมรรคแล้วนะคะน้อมนำมาปฏิบัติเมื่อท่านนำรับธรรมมาดีแล้วจากท่านอาจารย์ผู้นำจิต นะคะผู้เดินมรรคเขาก็เข้าใจดีแล้วจาก การที่ท่านรับธรรมมาจากท่านอาจารย์ผู้นำจิตแล้วท่านก็คือหยิบฉวยได้ไวเลยมานั่งสมาธิเลย นะคะใน15 นาทีที่เกิดขึ้น มีองค์ไหนที่ไม่เกิดนะคะ15 นาทีที่เกิดขึ้นคือ ท่านเกิดองค์ปราโมทย์เกิดความปิติ สภาวะนั้นท่านเกิดปราโมทย์ตรงนี้หรือเปล่าเอ่ย
เขาก็จะม
กามสัญีญาเกียเป็นที่ใช่ไหมคะ
จิตส่งออกปกติ ใช่ค่ะ ข้าพเจ้าก็ดับกามสัญญา ดับอกุศลธรรม มีสติ รู้ลมเข้ารู้ลมออกก็คือตั้งสติไว้ที่ปลายจมูก โดยที่ไม่แยแสไม่สนใจอะไร ไม่ตั้งความหวังไม่ตั้งอะไรทั้งสิ้น ก็ทำ สุดความสามารถค่ะ ดับผัสสะเจริญองค์มรรคในศีลองค์ธรรมแบบ ด้วยความรวดเร็วไม่เปิดช่องให้เขาเข้ามา แล้วก็พูดออกเสียงเสียงดังค่ะ ท่านอาจารย์ก็ทำแบบนี้ไป
ถึง
เขาก็ สามารถที่จะ
นิวรณ์ห้าดับ
ทำให้ มีความสุขที่เกิดจากวิเวกอะค่ะ จิตเขาจะสงบ ค่ะ
นั่นคือท่านสภาวะที่ท่านเกิดสุขแต่วิเวกเพราะอะไรเพราะท่านสงัดจากกามใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
สงัดจากกามแล้วสงัดจากอะไรอีกเลย
สงัดจากอกุศลธรรมค่ะ
ถูกต้องเมื่อท่านสงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมสภาวะนี้กายท่านจะเบาจิตท่านจะเบา นะคะท่านจะมีความสุขจากวิเวกที่ท่านพูดมาเมื่อกี้เนี่ยเป็นสุขจากวิเวกสุขจากวิเวกองค์นี้มาจากไหนมาจากสัญญาอันละเอียด ที่มีปิติและสุขเกิดแต่วิเวกในสมัยนั้น ก็คือการที่ท่านนั่งสมาธิตอน 16 นาฬิกาใช่ไหมในสมัยที่ท่านนั่งรอบเมื่อกี้ที่ท่านอาจารย์ผู้นำจิตแทนให้สุขเกิดจากวิเวกตรงนี้เป็นสัจจสัญญาอันละเอียดในพุทธองค์เพราะมีปิติแล้วก็มีสุขที่เกิดจากวิเวกสภาวะนี้วิตกวิจารเกิดขึ้นหรือไม่
องค์วิตกวิจารนะคะ แทบจะไม่มายุ่งเลย เพราะว่าข้าพเจ้าเจริญองค์มรรคในสี่องค์ธรรมอยู่ เขาก็จะมาแล้วเขาก็จะไม่ไปวิจารณ์ ก็จะมีวิตกแต่ไม่มีวิจารณ์นะคะ ช่วงที่เกิดตรงนี้ค่ะ
โอเคสาธุค่ะเก่งมาก
ค่ะ
คือสภาวะที่ท่านเกิดปิติเกิดสุขเป็นปิติและสุขที่เกิดจากวิเวกในสมัยนั้น นี่เพราะอะไรเพราะวิตกวิจารเขาดับไปเมื่อวิตกวิจารดับไปท่านบรรลุปฐมฌานผู้เดินมาเข้าปฐมฌานบรรลุปฐมฌานแล้ว นะคะสัจจสัญญาอันละเอียดที่เกิดขึ้นคือมีปิติและสุขที่เกิดจากวิเวกในสมัยนั้น สมัยที่ท่านนั่งสมาธิก็เท่ากับว่าเนี่ยท่านเข้าปฐมฌานได้แล้วก็บรรลุปฐมฌาน นะคะสัจจสัญญาอันละเอียดมีปิติและสุขเกิดแต่วิเวกในสมัยนั้นนะที่ท่านทรงอยู่ ที่มีความสุขจากปิติแล้วก็สุขแล้วก็เกิดจากวิเวกนั่นคือปฐมฌาน กายท่านจะเบาจิตท่านจะเบาถูกต้องไหมเป็นอาการแบบนี้ไหมหลังจากนิวรณ์ห้าดับไปแล้วนะคะกองอกุศลท่านก็ดับไปแล้ว
ใช่ ใช่
นะคะเกิดปิติเกิดความสุข ที่มาจากวิเวกความสงบ เสียงไม่เป็นอุปสรรคไม่เป็นเส้นนำของท่าน เสียงใกล้ๆก็จะเหมือนเสียงที่เขาอยู่ใก้ล้ๆท่านก็จะไม่สนใจเสียงอะไรเลย
โอ ค่ะ ค่ะ มีสภาวะนี้ค่ะท่านอาจารย์ เพราะ
เก่งมากท่าน
ว่าข้าพเจ้าเจริญองค์มรรคในเสียงธรรมแบบเสียงดังของข้าพเจ้าอยู่ ข้าพเจ้าไม่ได้ไปสนใจไม่ได้ยินอะไรข้างนอกเงี้ยค่ะ
สาธุ
กราบสาธุค่ะ
นะคะพอวิตกวิจารท่านดับไปตรงนี้แหละที่ทำให้ผู้เดินมาบรรลุปฐมฌานเพราะเกิดปิติเกิดความสุขนะคะจิตท่านก็ตั้งมั่นอยู่อย่างเงี้ยสุของค์เนี้ยท่านเกิดจากวิเวกนะคะ พอกายท่านละเอียดจิตท่านละเอียดตรงเนี้ยนะคะความสุขที่เกิดจากตรงเนี้ยนะคะวิตกวิจารที่เขาดับไปพอพักหนึ่งลมหายใจท่าน สภาวะที่กายเราเบาจิตเราเบาถูกไหมคะอินทรีย์ห้าพละห้าท่านจะเต็มรอบแห่งการเจริญเจริญในมรรคไหนเจริญในองค์มรรคปฐมฌานที่ท่านบรรลุปฐมฌานอินทรีย์ห้าพละห้าก็จะเต็มรอบแห่งการเจริญนะคะองค์สติปัฏฐานสี่ท่านก็จะเต็มรอบแห่งการเจริญ เพราะฉะนั้นพอท่านบรรลุฌานที่หนึ่งบรรลุไปแล้วกายที่กายเบาจิตเบาลมหายใจท่านก็จะหายไปแป๊บนึง หายไปแป๊บนึงตรงเนี้ยนะคะพอลมหายใจท่านดับไปแป๊บนึง วิตกวิจารท่านก็ดับไปลมหายใจท่านก็ดับไป นะคะพอท่านมีความสุขอยู่ตรงเนี้ยสุขจากวิเวกตรงเนี้ยสักพักนึงท่านก็จะบรรลุปฐมฌานสภาวะที่ท่านบรรลุปฐมฌานแล้วก็จะมีวิตกมีวิจารเกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่น เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ จิตเขาตั้งมั่นอยู่ แล้วก็มีเป็นความสุขขึ้นมา สว่างอยู่ในภายในค่ะ
ความสุข โอ้เก่งมากเก่งมากนะคะท่านก็จะสว่างอยู่ในภายใน นะคะเมื่อท่านสว่างอยู่ในภายใน อามิสัญญา นะคะคือในส่วนของปัจจุบันของท่านในปฐมฌาน อามิสัญญา ก็คือ กามสัญญาทั้งหลายของท่านเขาก็ดับไปด้วยนะคะดับ ไปในส่วนของ อดีตปัจจุบันนะคะดับไปเลยในส่วนของอดีตปัจจุบันที่ท่านบรรลุองค์ปฐมฌาน นะคะ ส่วนปัญจลสูตรนะคะพอท่าน บรรลุปฐมฌานวิตกวิจารของท่านที่ดับไปนะคะลมหายใจของท่านที่แผ่วไปแล้วเขาก็ดับไปมีความสุขที่นามกายน้อยขึ้นมานะคะท่านก็ทรงปฐมฌานมีวิตกมีวิจารเกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่นนะคะพอท่านเกิดองค์เหล่านี้แล้วท่านก็เริ่มมีวิตกวิจารเกิดขึ้นมานิดนึงใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ วิตกวิจารเขาจะกลับเข้ามาค่ะ นิดหน่อย
ตกวิจารกลับเข้ามานิดหน่อย นะคะกลับเข้ามานิดหน่อยเพราะอะไรเพราะท่านเข้าสู่องค์ทุติยฌาน ท่านบรรลุปฐมฌานแล้วนะคะแล้วท่านก็เข้าสู่องค์ ทุติยฌาน ในองค์ทุติยฌานนะคะสัจจสัญญาอันละเอียดในองค์ทุติยฌานก็คือมีปิติและก็สุขเกิดแต่วิเวกในการตนของเธอย่อมดับ ปิติและสุข สัจจสัญญาอันละเอียดมีปิติและสุขที่เกิดแต่วิเวกในก่อนของเธอย่อมดับ อันนี้คือสัจจสัญญาอันละเอียด นะคะในทุติยฌาน เพราะฉะนั้นสัจจสัญญาอันละเอียดของท่านในทุติยฌานก็คือปิติเขาจะดับ ปิติเขาจะดับเขาเป็นส่วนของ อดีตแล้วก็เป็นส่วนของอนาคตด้วย นะคะองค์ปิตินี่นะ จาลสูตร นะคะปิติก็จะเป็นปัญจารสูตรในโอกาสในที่แคบ นะคะในปัญจารสูตรด้วย
ค่ะไม่มีองค์ปิติของฌานฤาษีค่ะ
เพราะนั้นสัจจสัญญาอันละเอียดมีปิติและสุขที่เกิดแต่วิเวก ปิติและสุขที่เกิดแต่วิเวก ในการก่อนพอเรามาถึงฌานที่สองใช่ไหมท่านปิติและสุขที่เกิดแต่วิเวกเขาก็จะดับ นะคะเขาก็จะดับไป นะคะเมื่อเรามี ปิติและสุข ที่เกิดจากตรงเนี้ยปิติและสุขตรงเนี้ยในฌานที่สองเนี่ยความสุขของท่านจะเกิดจากสมาธิในฌานที่สอง นะคะวิเวกท่านก็จะได้ในวิเวกเขาดับไปแล้วนะแต่เราก็จะได้ในวิเวกเพราะท่านเสพแล้วเราก็ดับไปนะคะแล้วท่านก็จะมีปิติและสุขที่เกิดแต่สมาธิด้วย เกิดแต่สมาธิก็คือในฌานที่สอง นะคะพอมาถึงฌานที่สอง วิตกวิจารของท่านนะที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เกิดขึ้นนะเขาอาจจะเกิดมากเกิดน้อยก็ได้นะคะคือรอบนี้ของท่านเกิดเยอะหรือเกิดมากเลยในฌานที่สองเนี่ยค่ะ
ไม่เยอะค่ะท่านอาจารย์
โอเคนั่นแหละค่ะถูกต้องแล้วเขาจะไม่เยอะเขาจะไม่เหมือนตอนที่เราเข้าสู่องค์ปฐม
ค่ะ
องค์ทุติยฌานครั้งแรกๆตรงนั้นเขาจะส่งออกมหาศาลเลย นะคะแต่ตรงเนี้ยตอนที่ท่านจะต้องเข้าสัจจสัญญาอะไรอย่างเจ้าองค์คือเข้าไปด้วยความชำนาญจิต นะคะที่เราจะต้องเข้าด้วยความชำนาญจิตเขาจะพอเขาบรรลุฌานที่หนึ่งพอเขามา เข้าสู่ฌานที่สองเขาจะเกิดวิตกวิจารเขาส่งออกไหมเขาส่งออกแต่ผู้เดินมาจะเป็นผู้ที่มีอินทรีย์ นะคะเพราะจิตท่านตั้งมั่นท่านมีความสุขมาจากสภาวะที่ท่านอยู่ในฌานที่หนึ่งตรงนี้ผู้เดินมรรคยังเป็นผู้เดินมรรคอยู่ท่านยังทรงสภาวะอินทรีย์ห้าพละห้าได้อยู่ นะคะเมื่อท่านยังทรงอินทรีย์ห้าพละห้าได้อยู่วิตกวิจารที่เกิดขึ้นตรงนี้ในฌานที่สองที่เขาส่งออกส่งออกส่งออกท่านก็ดับ พอท่านดับวิตกวิจารตรงนี้วิตกวิจารท่านถึงดับไป เขาก็จะดับในอนุบุพนิโรธสูตรก็คือวิตกวิจารดับไปในอนุบุพนิโรธสูตรในฌานที่สอง เมื่อเขาดับไปท่านก็จะเกิดปิติและสุข เกิดปิติเกิดความสุขนะคะแล้วก็จิตตั้งมั่นจะเป็นความสุขจากสมาธิ เป็นแบบนี้ไหมเอ่ยนี่คือฌานที่สอง
อืม ใช่ค่ะท่านอาจารย์
สาธุค่ะแล้วท่านก็เดินมรรคเรื่อยๆเดินมรรคเรื่อยๆนะคะท่านก็ดับภาษาเจริญองค์มรรคในสี่องค์ธรรมเจริญองค์มรรคในสี่องค์ธรรม
กราบสาธุค่ะ
นะคะแล้วจะมีช่วงหนึ่งก่อนที่นามกายท่านจะหายไปก่อนที่ท่านจะเข้าฌานสาม ในโอกาสในที่แคบเนี่ยปิติท่านจะดับไป ท่านมีความรู้สึกท่านได้สัมผัสถึงปิติที่ดับไปในอื่น
องค์ปิติ
เจริญองค์มรรคในสี่องค์ธรรมเนี่ยค่ะ
ของฌานฤาษีเหรอคะเพราะว่าเขาไม่ได้แสดง
ใช่ใช
เขาไม่ได้แสดงเขาขึ้นมาเลยอะค่ะท่านอาจารย์ไม่
่
องค์ฌานฤาษีนี่แทบจะไม่มา
เขาดับไป
ค่ะ
เขาดับเลย
กับดับไปอย่างรวดเร็ว
นะคะ เขาดับ
<laughs> ไม่มี
ไปอย่างรวดเร็วเพราะท่านก็เข้า1 2 3เข้า3มาพวกผู้เดินมาประคองอินทรีย์5พละ5นะคะประคองไว้ประคองอินทรีย์5พละ5ไว้ นะคะเพราะฉะนั้นปิติที่ท่านเข้ามาสู่ฌานที่3ปิติที่ท่านมาทรงอยู่ฌานที่3นะคะพอท่านมาทรงฌานที่3ท่านจะต้องทำปิติให้เขาดับไป คือในอนุบุพนิโรธสูตรปิติของผู้ที่เข้าฌานที่3จะต้องดับ ส่วนสัจจะสัญญาอันละเอียดแห่งพุทธองค์ นะคะเพราะปิติเขาจะต้องสิ้นไป ปิติเขาจะต้องสิ้นไปอะค่ะ นะคะเพราะปิติสิ้นไปท่านจึงบรรลุตติยฌาน
อื
ที่พระอริยเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่า
ม ผู้ได้ฌานนี
ผู้ที่ได้ฌาน้นี้เป็นผู้ที่
เป็นผู้มีอุเบกขา
เบกขาสติบริสุทธิ์เก่งมากท่าน
อืม ค่ะ
นะคะพอท่านเข้าสู่ฌานที่3เนี่ยปิติท่านจะต้องทำปิติให้เขาดับแต่เขาจะดับเป็นอัตโนมัติเลยพอเราเข้ามาสู่ฌานที่3เขาจะดับเป็นอัตโนมัติเลยนั่นคืออะไรนั่นคือสัจจสัญญาอันละเอียดมีปิติและสุขเกิดแต่สมาธิในก่อนของเธอย่อมดับ เกิดแต่สมาธิในก่อนนะคะของเธอย่อมดับ ปิติและสุขนะเขาก็ดับไป นะคะเพราะฉะนั้นสัจจสัญญาอันละเอียดที่ประกอบด้วยสุข ตรงนี้ท่านจะเหลือสุข ที่เกิดแต่อุเบกขา เพราะปิติเขาดับไปใช่ไหมแล้วท่านก็จะเหลือสุขแล้วก็อุเบกขา นะคะองค์นี้คือสัจจสัญญาอันละเอียดที่ประกอบด้วยสุขที่เกิดแต่อุเบกขาย่อมมีในสมัยนั้นสมัยไหนสมัยที่ท่านบรรลุฌานที่สามเนี่ยที่ท่านนั่งอยู่เนี่ย นะคะรอบ16 นาฬิกาเนี่ยนะคะองค์นี้คือสัจจสัญญาอันละเอียดของพุทธองค์ นะคะก็คือเป็นส่วนของอดีตนะที่ปิติดับไป นะคะปิติดับไปนะคะเมื่อปิติท่านดับไปท่านก็จะเกิด สุขนะคะแล้วก็อุเบกขาย่อมมีในสมัยนั้น ก็อยู่ใน ส่วนของอดีตก็คือ สัจจะสัญญาอันละเอียดของพุทธองค์ นะคะแล้วทีนี้ท่านก็มาเข้าสู่ฌานที่สามในส่วนของอดีตในส่วนของปัจจุบันนะคะเขาดับไปพร้อมกันนะปิติเขาก็ดับ ในส่วนของอนุบุพนิโรธสูตร อนุบุพนิโรธสูตรที่เขาจะต้องดับเป็นลำดับก็คือปิติของผู้ที่เข้าตติยฌานหรือฌานที่สามเขาต้องดับ เขาก็ดับไปพร้อมกันเขาก็ดับ นะคะท่านก็เดินมาเรื่อยๆก่อนที่ท่านจะบอกว่าลมดับแล้วเกิดอาการสว่างขึ้นมาที่ลมท่านจะดับ ตรงนี้เมื่อปิติดับผู้เดินมาเข้าสู่ฌานที่สี่ แต่ตรงนี้ท่านเกิดอะไรขึ้นเอ่ยตรงมาถึงฌานที่สี่เนี่ยค่ะ
มีความรู้สึกว่ากายหายไปในความรู้สึกค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า สัมผัสไม่ได้ถึงลม ค่ะ แล้วก็ไม่มีอะไรสามารถที่จะหยั่งลงมาได้เป็นสติบริสุทธิ์ที่ ไม่ได้เข้ามานานนะคะท่านอาจารย์
เป็นสติบริสุทธิ์ สติบริสุทธิ์เลย แล้วลมท่านก็ดับไปเลยถูกไหม
ค่ะ รู้สึกว่าไม่ได้เหมือนไม่ได้หายใจเลย ค่ะ
ไม่ได้หายใจเลยกายไปไหนเอ่ย
แล้วก็กายก็หายไปในความรู้สึกด้วยค่ะ มี แค่สติอยู่ตรงนั้น แล้วก็ ไม่มีอะไรค่ะ รูปสัญญาดับค่ะ
สาธุค่ะ นะคะ รูปสัญญานะคะรูปสัญญาเขาจะดับในส่วนของอนาคตเนาะในฌานที่สี่นะคะที่ท่านจะไปเข้าสู่ยถาภูตญาณสมาธิ นะคะแต่ที่ท่านบอกก็จะเป็นรูปสัญญาที่ดับไปชั่วคราวนะคะการที่ท่านที่คือสภาวะที่ลมดับท่านเขาจะอันนิมิตอยู่แล้วตรงนั้นนะที่ลมท่านดับ ในรูปสัญญาตรงนั้นเขาจะอันนิมิตอยู่แล้วนะคะคือเขาจะไม่มีอะไรเลยสภาวะตรงนั้นจะไม่มีความงามความไม่งาม นะคะก็คือจะเกิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดานะคะความงามความไม่งามก็จะไม่เกิดขึ้นไม่มีอะไรเลยในสภาวะนั้น นะคะเพราะอะไรเพราะในอนุหุพนิโรธสูตรที่ท่านเดินมรรคมาถึงในฌานที่สี่ในอนุหุพนิโรธสูตรคือลมอาสาสะปัสสาสะท่านดับ นะคะเพราะก่อนที่ลมท่านจะดับเนี่ยในปัญจาลสูตร ในอาสัจจสัญญาอันละเอียดของพระองค์ สัจจสัญญาอันละเอียดเนี่ยพุทธองค์ นะคะก็คือสุขที่เกิดแต่อุเบกขา สุขที่เกิดแต่อุเบกขาในการก่อน ในฌานที่สามท่านมีสุขที่เกิดแต่อุเบกขาใช่ไหมพอปิติเราดับไปใช่ไหมเราก็จะมีสุขที่เกิดอุเบกขาของเขาก็ดับไป นะคะเมื่อเขาดับไปตรงเนี้ยสัจจสัญญาอันละเอียดประกอบด้วยอทุกขมสุขย่อมมีในสมัยนั้นนะคะท่านก็จะมีตรงเนี้ยก็คือจะมีสัจจสัญญาอันละเอียดที่ประกอบด้วยอทุกขมสุขนะคะท่านก็จะเกิดขึ้นในสมัยนั้นก็คือที่ท่านนั่งสมาธิ นะคะเพราะฉะนั้นสัจจสัญญาอันละเอียดที่ประกอบด้วยอทุกขมสุขที่ท่านเสวยในสมัยนั้นท่านก็ปล่อยไปเลยไม่ยึดไม่ติดไม่อะไรเลยสัญญาอย่างหนึ่งย่อมเกิดขึ้นเพราะการศึกษา สัญญาอีกอย่างหนึ่งก็ต้อง ดับไปเพราะการศึกษาท่านก็เลยวางทุกอย่างที่ท่านบอกไม่มีรูป ท่านวางหมดเลยนะคะในนามรูปก็ไม่มีอะไรนะคะกายท่านก็จะหายไปในความรู้สึก เมื่อกายท่านหายไปในความรู้สึกตรงนี้ลมท่านก็จะเริ่มละเอียดลมท่านก็จะเบา นะคะเมื่อลมเราละเอียดลมเราเบาลมเราเบาจากลมหยาบหยาบจนลมท่านเบาใช่ไหม นะคะลมท่านก็จะดับไปแล้วก็จะเกิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดาเนี่ยค่ะ สาธุท่านเก่งมาก นะคะ แต่ตอนนี้คือผ่านฌานสี่ไหมเขาผ่านแล้วล่ะค่ะแต่ความคล่องแคล่วความแจ่ม นะคะเขายังไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่แต่ดูสภาวะท่านแล้วท่านผ่านฌานที่สี่แล้ว ถ้าผ่านแล้วในสภาวะเนี้ยเดี๋ยวคืนเนี้ยท่านก็ทำให้แจ่มยิ่งกว่าเดิมทำเหมือนเดิมเลยนะทำเหมือนเดิมเลยค่ะให้แจ่มแจ่มยิ่งกว่าเดิมเลย นะคะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งแค่เท่านั้นเองนะคะเพื่ออะไรเพื่อที่ท่านจะเข้าสู่ยถาภูติญาณสมาธิคือในยถาภูติญาณองค์ธรรมยถาภูติญาณสมาธินี่นะคะท่านจะต้องมีฌานที่1
อืม อืม
2 3 4เนี่ยเป็นบาทฐานที่เราจะต้องเข้าให้ได้คล่อง นะคะในเมื่อสภาวะนี้ท่านเข้าไปเห็นแล้วก็ต้องให้ท่านผ่านก็ต้องให้ท่านเห็นก็ต้องให้ท่านพาตรงนี้ไป นะคะท่านผ่านแล้วฌานที่สี่ผ่านแล้วดูสภาวะธรรมท่านผ่านแล้วนะคะด้วยการที่ท่านอาจารย์ผู้นำจิตเนาะมาแทงให้แล้วท่านก็เพียรเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นฌาน1 2 3 4เนี่ยคืนนี้ท่านกำหนดสมาธินะคะทำให้คล่องเลยนะคะ แล้วองค์ฌาน1 2 3 4เนี่ยก็จะทำให้องค์สติปัฏฐานสี่ทำให้เขาเจริญ นะคะเมื่อท่านมีสององค์ธรรมเนี่ยเป็นพื้นฐานเป็นบาฐานที่เราเข้าได้คล่องแล้วการที่ท่านจะเข้าสู่ยถาภูติญาณสมาธิจะได้ไม่ต้อง ไม่ยากไม่ลำบากไม่งั้นจะต้องใช้เรี่ยวแรงมากกว่านี้ นะคะใช้เรี่ยวแรงอย่างมหาศาลเลยนะในยถาภูติญาณสมาธิค่ะ
อืมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ
เก่งมากเก่งมาก องค์หลักๆไม่มีอะไรค่ะนะคะก็คือใน จัดการในองค์นิวรณ์ห้า นะคะในนิวรณ์ห้าให้เขาหลับ นะคะในองค์นิวรณ์ห้าให้เขาหลับไป นะคะเมื่อนิวรณ์ห้าหลับ ในส่วนตรงนั้นก็จะไม่มีอะไรละเพราะถ้าเกิดท่านจัดการให้นิวรณ์ห้าหลับ องค์อย่างอื่นเราก็จะง่ายเพราะอะไรเพราะก่อนที่ท่านจะเข้าสู่ปฐมฌานใช่ไหม นะคะเมื่อกามสัญญาดับนิวรณ์ห้าเขาก็จะหลับอกุศลธรรมทั้งหลายเขาดับไปแล้ว เมื่อเขาดับไปแล้วท่านการที่ผู้เดินมรรคจะเจอ ความเกิดความสงบ นะคะเกิดอุเบกขาปาโมทย์อุเบกขาองค์ผู้ชงเขาจะเกิดขึ้น ได้อย่าง เร็วพลัน นะคะท่านก็จะสามารถเสพได้โดยที่ท่านไม่มีสติลืมหลงการที่ท่านไม่มีสติลืมหลงก็คือท่านจะต้องมีองค์สัมปชัญญะก่อน นะคะก่อนที่เราจะได้องค์สัมปชัญญะท่านก็ต้องมาผ่านทางองค์เวทนาสาม ให้เข้าใจในองค์เวทนาสาม ถ้าเราไม่รู้จักเวทนาสามท่านธรรมจะไม่ไหลสู่ท่าน นะคะถ้าเราไม่รู้จักเวทนาสามนิวรณ์ห้า เขาก็ยังเกิดขึ้นอยู่ นะคะเราต้องจัดการกับเวทนาสามธรรมถึงจะไหลไปสู่ธรรมนั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงนิวรณ์ห้าท่านจะต้องทำให้เขาดับไปได้เลย นิวรณ์ห้าเขาจะต้องดับไป นะคะเมื่อนิวรณ์ห้าดับไปนะคะในองค์เวทนา เขาถึงจะสงบ นิวรณ์ห้าหลับนะองค์เวทนาเขาถึงจะสงบนั่นคือเวทนาทั้งสามสุขเวทนานะคะท่าน เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปใช่ไหมในองค์เวทนาในสุขเขาเกิดขึ้นท่านก็ทราบชัดว่าเขาเกิดขึ้น นะคะท่านก็เจริญองค์มรรคในสี่องค์ธรรมเขาก็จะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเขาก็จะเข้าสู่ระบบของพระองค์ในองค์เวทนา นะคะสุขเวทนาพอมาทุกขเวทนาผู้เดินมาก็ไม่แยแสไม่สนใจทุกขเวทนามันก็เรื่องของเขานะคะทุกข์ก็เป็นเรื่องของทุกข์ก็จะส่งผลไปที่กายท่านก็ไม่แยแสไม่สนใจนะคะท่านก็เจริญองค์มรรคในสี่องค์ธรรม เขาก็จะทนสภาวะไม่ไหวทุกขเวทนานะท่านเขาก็จะทนสภาวะไม่ไหว สภาวะที่เขาส่งผลไปที่กายของท่านเพราะอะไรเพราะจิตไม่ไหลไปตามความกลัวที่ท่านได้รับ ท่านก็จะมีความตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอยู่ตรงนี้วัดรู้แล้วแต่ว่าเราจะตั้งมั่นอยู่ในสภาวะธรรมท่านก็จะตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอยู่ในจิตของเรานะคะเขาจะตั้งมั่นไม่หวั่นส่งผลไปที่กายผู้เดินมรรคไม่แยแสก็เจริญองค์มรรคในสี่องค์ธรรมนะคะสภาวะเนี้ยกิเลสองค์เนี้ยเขาจะทน องค์ธรรมของพระองค์ไม่ไหว เขาก็จะถึงคราวสิ้นไปหายไปดับไปสลายไปเข้าสู่ธรรมชาติของพระองค์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคะผู้เดินมาเขาจะเข้าสู่อทุกขมสุขนะคะเมื่อเข้าสู่อทุกขมสุขเขาก็จะทำให้เราเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุขก็จะทำให้เราเยอะเพราะจะทำให้ท่านเข้าใจว่าเป็นองค์อุเบกขาจะเป็นองค์อุเบกขาไม่ได้เพราะอทุกขมสุขยังไม่ได้ท่านจะต้องทำให้องค์อทุกขมสุขเนี่ยนะคะเดี๋ยวเขาก็สุขเดี๋ยวเขาก็หลอกเราว่าอุเบกขาเดี๋ยวเขาก็ทุกข์ทำไมรุนแรงขึ้นเดี๋ยวก็เบาเดี๋ยวก็รุนแรงก็คืออทุกขมสุข เราก็ปล่อยเลยไม่แยแสนะคะก็จะส่งผลไปที่กายส่งผลไปที่จิต เพราะสุขเขาจะส่งผลมาที่จิตใช่ไหมเสวยด้วยจิตเป็นสุขเสวยด้วยจิตนะคะส่วนทุกข์ก็จะส่งไปที่กายเมื่อเรายังมีความตั้งมั่นในภายในอยู่เราก็ไม่สนใจจะเกิดที่จิตที่กายผู้เดินมาปล่อยอย่างเดียวเลยในองค์อทุกขมสุขนะคะท่านปล่อยอย่างเดียวปล่อยปล่อยปล่อยเจริญองค์มรรคในสี่องค์ธรรมนะคะ ปล่อยอย่างเดียวเลยเมื่อเราปล่อยตรงนี้เวทนาสามเขาจะดับ เมื่อเขาดับท่านจะเข้าสู่อุเบกขาโดยอัตโนมัติในปักเข้ามาสู่อุเบกขาเลยกายจะเบาจิตจะเบาเลยทรงอุเบกขาเพราะกายท่านจะเริ่มละเอียดลมท่านจะเริ่มละเอียดเพราะเขาเป็นอุเบกขาแต่ยังไม่บริสุทธิ์เขาจะบริสุทธิ์เมื่อท่านปล่อยอุเบกขา นะคะอุเบกขาเมื่อเราไปยึดยังเป็นอวิชชาอยู่ท่านก็ต้องปล่อยอุเบกขานี้ไปยังเป็นองค์อวิชชาอยู่ท่านก็ปล่อยออกไปเลยไม่ยึดไม่ติดนะคะ ไม่ยึดไม่ติดในองค์อุเบกขาเขาจะทำให้จิตเราสงบกายเราสงบนะคะมีความสงบในภายในปล่อยออกไปเลยค่ะเพราะเป็นอุเบกขา ผู้เดินมักจะเข้าใจอุเบกขาว่าอ๋อดีแล้วนะเพราะเขาเป็นเฉยๆอ่ะเขาไม่มีอารมณ์อะไรอะไรเลยเขาเป็นอารมณ์เฉยๆนะคะนั่นคือเราไปยึดโดยที่เราไม่รู้ตัวท่านเจริญองค์มรรคในสี่องค์ธรรมจะเป็นการปล่อยโดยอัตโนมัติไม่ยึดไม่ติด นะคะปล่อยไปเลยพอเราปล่อยอุเบกขาสติท่านจะบริสุทธิ์คำว่าสติบริสุทธิ์คือเขาไม่มีอะไรเลยท่านเขาบริสุทธิ์ตรงนั้นเลย เขาบริสุทธิ์เลยเมื่อสติบริสุทธิ์องค์เนี้ย เอาไปทำอะไรนะคะเมื่อสติบริสุทธิ์องค์นี้นะคะอินทรีย์ห้าพละห้าเต็มรอบแห่งการเจริญองค์สติปัฏฐานสี่ท่านก็ทำงานของท่านเต็มรอบแห่งการเจริญสติบริสุทธิ์ของท่านก็จะเข้าสู่ลมอาสาสะปัสสาสะที่ดับลมท่านก็จะดับกายท่านก็จะหายว่าเป็น นะคะที่ท่านมีความสุขที่ลมท่านดับ เป็นแบบนี้ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะเป็นความสุขขึ้นมา
มีความสุขขึ้นมาเป็นความสุขที่ เกิดจากองค์ธรรมเกิดจากสภาวะธรรมนะคะเกิดจากลมของท่านที่ดับไป นะคะเพราะอะไรเพราะเป็นการที่ท่านรวมฌานที่1 2 3ด้วยความรวดเร็ว นะคะตั้งแต่15นาทีแรกที่ท่านเล่ามาเนาะ15นาทีแรกจนมาถึงเนี่ย40นาทีปลายๆก็เท่ากับว่า1 2 3เขารวมกันรวมกันรวมกันนะคะรวมกันเขาก็เข้าสู่ฌานที่4ด้วยความรวดเร็ว ด้วยความชำนาญจิตด้วยความรวดเร็วเพราะท่านก็ อินทรีย์ที่ท่านสะสมมานะคะด้วยอินทรีย์ที่ท่านใช้เรี่ยวแรงในอินทรีย์ คือสภาวะที่ผู้เดินมากำหนดสมาธิในการที่ท่านอาจารย์ผู้นำจิตแทนให้ท่านกำหนดสมาธิฟังตรงนี้แล้วอินทรีย์ท่านได้ตรงนี้เขาจะเต็มรอบแล้วเหลือแค่มรรควิธีแล้วท่านก็เข้าไปในสมาธิท่านทำตามอาจารย์ผู้นำจิตกล่าวไว้นะคะท่านก็เลยเห็นแบบนี้แต่อาจารย์คมคายยังไม่ได้เข้าไปฟังคลิปแค่นั้นเอง นะคะแต่ตามสภาพธรรมคือท่านทำตามที่ท่านอาจารย์ผู้นำจิตกล่าวนะคะ1 2 3ฌานที่1 2 3เมื่อเขารวมกันฌานที่4จึงแสดงให้ท่าน นะคะแต่ทุกอย่างก็คือ ไม่เที่ยงนะคะเขาก็เกิดขึ้นตั้งหยุดไปทุกอย่างก็คือไม่เที่ยงนะคะเมื่อลมท่านดับแล้วท่านก็เสวยตรงนั้นนะคะ องค์ สติปัฏฐานสี่ก็จะทำงานอินทรีย์ห้าพละห้าตรงนี้ก็คือเต็มรอบแห่งการเจริญสติปัฏฐานสี่ก็เต็มรอบแห่งการเจริญนะคะก็ทำงานลมท่านก็ดับ นะคะเมื่อลมดับกายท่านก็จะ เกิดองค์กายานุปัสสนาในสมาธิในภายในจะเกิดกายานุปัสสนานะคะตามพระสูตรของพระองค์นะคะเพราะตรงนี้คืออะไรคือกายที่คือการที่จิตเราละเอียดจะเกิดเฉพาะในภายในเท่านั้น
อืม
เท่านั้น นะคะพอท่านถอนจิตออกมาเป็นการถอนจิตโดยอัตโนมัติเพราะอะไรเพราะในสภาวะที่ท่านเกิดกายที่แบบเกิดกายานุปัสสนาตรงนี้ลม ตอนที่ลมท่านจะดับ นะคะพอลมดับแล้วท่านก็จะต้องถอนจิตออกมาพอท่านถอนจิตออกมาแล้วตรงนี้ก็คือกายะ สภาวะนี้คือกายะนะคะแต่ท่านยังมีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่ นะยังมีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่หลังจากที่ลมอัสสาสะปัสสาสะดับ ผู้เดินมรรคยังมีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่นะคะผู้เดินมรรคก็จะเจริญองค์มรรคในสี่องค์ธรรมเจริญองค์มรรคในสี่องค์ธรรมต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลยส่งผลไปไหนส่งผลมาพอหมดเวลาแล้วท่านออกจากสมาธิท่านยังโล่งโปร่งเบาสบายเลยเพราะท่านยังทรงอินทรีย์ได้ นะคะยังประคองอินทรีย์องค์นี้ได้อินทรีย์ห้าพละห้าท่านก็ยังประคองได้อยู่ เป็นแบบนี้ไหมเอ่ยออกจากสมาธิแล้วเบาๆเลย
ใช่ ออกจากสมาธิแล้วไม่เหมือนทุกครั้งที่ออกรอบนี้คือมีความรู้สึกที่สัมผัสได้ว่า มีความโล่งเบาแค่ช่วงสภาวะหนึ่งแล้วก็กลับสู่สภาวะปกติค่ะท่านอาจารย์ พอ
เป็นตามสภาวธรรมสภาวธรรมสภาพธรรมนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
สภาวธรรมที่ท่านได้เสวยตรงนั้นแหละจะเกิดขึ้นไม่นานท่านนะคะจะเกิดขึ้นไม่นานแต่ข้างในจะเกิดความสงบจะเกิดความสุขในภายในจะเกิดความสงบแล้วก็ไม่ยึดไม่ติดแล้วก็ปล่อยออกไปเลยแต่คืนนี้ค่ะคืนนี้ท่านจะเห็นชัดเจน
อืม
นะคะคืนนี้ท่านก็จะเห็นชัดเจนในองค์ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจนเข้าจตุตถฌานนะคะท่านจะเห็นอีกครั้งนึงจะเห็นอีกแจ่ม
กับสัตว์ อืม <laughs>